เอาละครับเรายังอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile กันนะฮะ วันนี้จะมาเล่น The Nurse นะครับเก็บเวล The Nurse อยู่นะครับซึ่งเล่นยากมากบอกตรงๆคือเล่นยากมากๆอยากจะแชร์ perk รักตัวกลัวตายไปให้กับฆาตกรตัวอื่นๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเซต perk กันก่อนนะที่จะใช้วันนี้นะครับเนี่ยผมจะเล่น Nurse สายเดินตีนะครับ เอากั้นเครื่องไปแล้วก็เอา รักตัวกลัวตายนี่แหละนะครับ ทีนี้ก็จะเอาไอ้โนวันไปด้วยนะครับเอ่อ perk พลิกเกมเนาะ <laughs> อีกอันหนึ่งก็เสียงแหบดังนะครับ ใส่ไปงั้นแหละครับใส่ไปมั่วๆเนาะแต่ผมจะใส่ add-on อันนี้นะครับลมหายใจขาดช่วงนะคือมันจะทำให้เวลาที่เรา blink ไปตีเซอร์ได้แล้วเราจะเดินเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะ blink ไม่ได้นะเราจะเดินเร็วเท่ากับฆาตกรทั่วไปอ่ะนะ สี่จุดหก อ่ะนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เอาไปมั่วๆนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็ใส่ไปมั่วๆครับแล้วก็เอามือไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าฆาตกร Nurse สายเดินตีจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็เป็น map เดิมอีกแล้วนะฮะ <laughs> ทำไมเจอแต่ map นี้เนี่ยอยากเล่น map อื่นบ้างเดี๋ยวขอ blink ไปดูยาวๆเลยนะกันนะฮะเครื่องที่ไม่ได้โดนล็อกนะ มีคนหรือเปล่าจวดชุบอ่าไม่มี อีกเครื่องหนึ่งยาวเลยแล้วกัน จวดปึ๊บอ้าวนี่ไงเจอคนแล้วนะครับใครเอ่ย อ้าววิ่งแบบนี้โดนนะได้ทีหนึ่งไหมเนี่ย โดนไล่ยาวนะป้าบนี่ไงเดินเร็วนะเดินเร็วนะทีเนี้ย <laughs> blink ไม่ได้แต่เดินเร็วนะทีเนี้ยเอาไงเอาไงงงงงงงโอ้โหจวดเลยจวดเลยจวดเลยงงเลยดิงงอืมเรียบร้อยฮะ เนิร์ดเดินไว ปัง ทำลายไปก่อนนะฮะเนี่ย เอาไปแขวนเลยนะครับ นี่ฮะเนิร์ดสายเดินตีนะครับ การ blink มันลำบากนักใช่ไหม งั้นเล่นสายนี้เลยแล้วกันนะสายเดินตี <laughs> อุ้ย ขอแค่ blink โดนทีหนึ่งก่อนนะฮะ นี้เราก็จะเดินไวนะ มาแล้ว นี่มีคนนี่หว่าเนี่ยรับรับล่อๆทำอะไร หลบเข้าแผ่นไม้แล้ว โดนนะโดนนะโดนนะนี่ไงนี่ไงอ้าวเดินไวนะจ๊ะตามเลยนะฮะ อ้าวทำไมเดินได้บิงวะงงกันดิ เอาดิเอาดิเอาดิยื้อๆยักๆแล้วทำไมมันตะกุกตะกักจังวะ มีคนวิ่งลงมานะอืม อุ้ย มันเหมือนบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือมันติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้ <laughs> มันไม่ลื่นอ่ะ ตามตามตามคนนั้นปล่อยให้เขาช่วยกันไปฮะ เอาตรงนี้เหรออืมเออติดอีกแล้วติดแล้ว อะไรวะ สักทีหนึ่งดิสักทีดิมันบั๊กอะไรนักหนาโอ้ เหนื่อย <laughs> ไป นี่นะฮะ เนิร์สสายเดินตีฮะ อ่าเราไม่ต้องบิงก็ได้โอ้โหเขาหิ้วกันเรียบร้อยเลยนะ ไอ้พวกนี้มันร้ายมันร้ายนี่มันตีคุณภาพชัดๆเลยนี่ว่าเอ้าคนเดิมที่คุ้นเคย มาทำอะไรอีกที่เดิมมันเนี่ย ที่เดิมมันเนี่ยนั่นไง โดนหวดที่เดิมอีกแหละ ไป วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆไปแล้ว อือหือทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยต้องทันดิเราเดินเร็วสักขนาดนี้โอ้โหพุ่งยังกระจรวด งงเลยเจองงเลย เข้านี้พับไหมไม่พับเหรอนี่ไง มีไม้ทำไมไม่ใช้ นี่แหละฮะจุดจบคนห่วงไม้ฮะ มา ห้อง วี ไอ พี ลงไปเลย มาเจ้าชอบห้อง V ก็ไม่บอกจวบเข้าให้ เรียบร้อย เอาระเบิดตุ้มตามช่วยกันเรียบร้อยด้วย เดี๋ยวขึ้นไฮกาวแล้วก็ ไม่มีคนนะ เดี๋ยวเราเดินยาวๆน่าจะอยู่ฝั่งนู้นก็หมดเอ้ารอยเท้าฮะ รอยเท้าใคร ทางนี้ไม่น่ามีใครนะ แอบเปล่าไม่มีนะครับเครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่ง อืมยังไงกัน เจ้าพวกนี้ หายเลยเดี๋ยวไปดูเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน ยูวุชปุ๊บมีคนมีคนมีคน ปั๊บ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โห เนิร์ดดิ้งถอยหลังเป็นไงล่ะ สเต็ปนี้ อย่าหาทำ ออกจากปากไหมอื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 มคนเดิมอีกแล้วเหรอ คนเดิม เอ๊ เสาอยู่ตรงนี้เลยนะ งั้นก็อ๋อ อะไรวะ <laughs> เสานี้ก็ได้วะ มันยังไงอะตาเนี้ยคือมันเหมือนเกมมันบักบักบักนะอืมมันไม่ค่อยจะลื่นเท่าไหร่เลยเอ้าระเบิดตุ้มตาม มา ปล่อยให้เขาช่วยกันเลยนะฮะเราเดินตีเดินไว นะ ไปไหนแล้วไม่มีแล้วอะไรระเบิดแถวนี้ อืม เอ้ารอยเท้าใครมาฝากรอยเท้าไว้ตรงนี้ น่าจะปั่นเครื่องนี้กันอยู่นะครับ ไปดูซิว่าใครหยุดปั่นเดี๋ยวนี้ อืม เฮ้ย ไหนวะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไม่เห็นแม้แต่เงา อะไรกันวะเนี่ย น่าจะมีสองตัวนะครับเดี๋ยวเราไล่ตัวนี้เลยดีกว่าเอ้าคนเดิม อืมคนเดิมที่คุ้นเคยสะบัดจอปั๊บพึบพับนี่ไง <laughs> ไม่โดนไง นี่แหละฮะถ้าเรากะระยะไม่ดีนะคือมันไม่โดนนะลุงบิวลุงบิวเรียบร้อยบาดเจ็บไปเลยทีนี้รักตัวกลัวตายของเราก็ สุดยอดแล้วทีเนี้ยทำงาน <laughs> ทำงานได้เกือบจะเต็มรูปแบบแล้วไปจวด ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไกลไป เอ้ามีคนอยู่แถวนี้นะ เอ้า ไอ้คนนี้ก็ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ เดี๋ยวนะ ชอบอะไรตรงนี้นักหนาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าที่เดิมเอ้าเอาไม่ไปเอ้าอยู่ตั้งไกลยังโดนอีกเหรอ เดี๋ยวนะผมก็ว่าผมไม่ได้ยืนชิดไม้นะไปนี่เอ้า ทำไมไม่ทะลุเอาแล้วอย่างนี้ก็อืมมันหลายรอบแล้วนะแบบเนี้ย บิงถอยหลังอะ บิงถอยหลังโชว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้าอะไรเนี่ย บั๊ก มันเป็นเกมที่วุ่นวายอะไรได้ขนาดนี้ <laughs> ทั้งบั๊กทั้งอะไรไม่รู้ต่างๆนานาบิงไปเอาสักปั๊มนึงเลยเมื่อกี้เลยเอาวันนี้ไม่ไป ผมเดินตีเลยดีกว่าไหม เราเป็นเนิร์ดสายเดินตีลืมนี่ไง เราเป็นเนิร์ดสายเดินตี ต้องให้เล่นแบบนี้ ดิ้งตีไม่เคยโดน มา ตายไหมเนี่ย น่าจะตายนะ <laughs> น่าจะตายแล้วมั้ง อ่ะเจอใครไล่ให้หมดนะครับมา คนเดิมก็ช่างเอาไป เรียบร้อยฮะ ต้องบอกก่อนนะว่าผมก็มือใหม่เหมือนเดิมนะครับไอ้ที่เล่นได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะฟุกนะครับ <laughs> ฟุกนะ ปกตินี่คือแพ้นะแพ้ยับเลยนะครับ ไป จวดอีกทีนึง ป้าบเครื่องนี้เหรอ เครื่องนี้ จืบเอามีคนนะอ้าวคนเดิมอีกแล้วนะฮะ คนเดิมที่เราก็รู้ว่าใคร ไปแล้ว ไม่เจอใครหน้าใหม่ๆเลยอะเจอแต่คนหน้าเดิมๆสองคนเนี้ยแล้วอีกสองตัวนั้นไปไหนวะ โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยวิ่งตรงๆเนี่ย นี่ไง หัวขมำ ตายเลยไหมตายแล้วมั้งตัวเนี้ย ตายอีกแล้วไป <laughs> ถ้าถ้าเรากะระยะดีๆนะแล้วก็บิงแม่นๆมันก็เป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งเหมือนกันนะไอ้ The Nurse เนี่ยนะครับ แต่สำคัญคือมันก็เล่นยากอะไรนะครับผมว่ายากกว่าฆาตกรทุกตัวเลยมั้ง แต่ว่าในคอมมันมันเล่นง่ายนะเขาว่านะครับเล่นง่ายเล่นโหดด้วยแต่ว่าในมือถือก็นะอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอกระตืบหน่อย ปาบปาบ นะ อืมแล้วอีกสองคนนี้เขาอยู่ไหนกันนะเดี๋ยวขอกระทืบอีกเครื่องนึง อ่ะ ตามหาคนเอ้านี่ไง ลุงบิว มา ฟุบ โดนไหมทีหนึ่งไหมขอทีหนึ่งไหม ทีหนึ่งไหมแล้วจะวี <laughs> ไม่โดนนี่ เล่นลิ้นเล่นลิ้นไปแล้วไปแล้ว ขอทีหนึ่งขอสักทีหนึ่งก่อนขอให้บิงตีได้สักทีหนึ่งก่อน เดินไล่ยาวๆอ้าวบิงไม่ไปฮะ ยังไงสิไปแล้ว <laughs> ถ้าจะยาวนะกับลุงบิวเนี่ย ไปไหนลุงเบล ฟุบถึงไหมโอ้ไม่โดน เฮ้ย นี่นะฮะ การเล่น Nurse นะ อืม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  <laughs> น่าจะตีได้เมื่อกี้เนี่ย นะฮะ ไปไหนแล้ว ได้อีกเหรอลุงบิว ลุงบิวบอกได้ทั้งวัน ใช่เลย แต่ไม่ว่างขนาดนั้นนะเอ้าตีไม่โดนยังไงยังไงสิติดอีกแล้วติดอีกแล้ว <laughs> ทำไมชอบติดลืมวะ ลุงบิว ขอร้องอ่ะขอสักทีหนึ่งเออมาทีเนี้ยเดินเร็วแล้วอ้าว มา จะพาไปไหนมาไปไหนไปกันลุงบิวมาจี้ตูดมาแล้วจี้ตูดมาแล้วป้าบ ด้านโน้นปั่นเสร็จแล้วแต่ว่าเราต้องอุ้มนะครับนะ เพราะว่าลุงบิวเนี่ยน่าจะมีลูกเอง ไป ขึ้นสู่ยอดเสารอแล้วกันนะ รอให้เพื่อนมาช่วยนะ ไป เสานี้แหละ ก็ชอบอยู่ตรงนี้นักไม่ใช่หรือไง มา มับเข้าให้อ่า ทีนี้ก็เหลือคนเดียวฮะ ซึ่งเรายังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเขาเลยนะ เขาอยู่ไหนกันเอ่ย ตอนนี้เราวิ่งได้แล้วนะหรือว่ากลับมาช่วยแล้ว มีไหมไม่มีไม่มีแล้วก็ยาวเลยแล้วกันนะ ไป อืมอยู่ไหนวะ อืมเอาได้ไงใช่ไหมใช่ไหมน่ะนั่นไงใช่จริงๆด้วยเห็นหน้าแล้วนะ มาเราเคยรู้จักกันหรือเปล่ามา ไม่ เอ้า ลุงบิว ลุงบิวของเราดิ้นหลุดนะโอ้โห ทำบุญด้วยอะไรลุงบิว ไปแล้วฮะน่าจะยาวนะกับตัวเนี้ย มาดิ มาดิ เล่นสเต็ปรอบกล่องเหรอ สักทีดิสักทีดิไม่ถึงอีกแล้ว เฮ้ยมันจะสั้นได้สั้นอะไรขนาดนั้นตีดิตีตีมือเปล่าดิ ไปไหนแล้ววะนี่ไง ระยะตีมันไม่ถึงสักทีวะขอสักทีนึงอืม ไม่ได้อีกแล้วฮะ นี่ตัวนี้ได้ได้นานนะเนี่ย นานใช้ได้เลยนะเนี่ยมาตรงนี้อีกแล้วอืมไม่โดนอ่า อ่ะเอาไปเลยให้ทั้งวันอ่ะ เอาไปเลยมึงอ่ะ คนเดียวทั้งวัน มาไม่ได้ไม่ยอมวันเนี้ย ไม่ได้มึงไม่ยอมวันเนี้ย อ้าวแล้วอะไรอีกล่ะเนี่ยบิงถอยหลังโอ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ย ชักจะหัวร้อนแล้วนะ ไปไหน วิ่งทั่วแมปเลยนะมันก็ไม่ได้อะไรนักหนามันก็วิ่งวนไปวนมาเนี่ยตีไม่โดนสักที มาถ้าเป็นตัวอื่นนะตายไปแล้ว ยุบยุบจุ๊บแน่สุยสุยเขาเรียกสุย ไหนวะ ยังอยู่ยังอยู่จ้ะยังอยู่หลอหลอกจ้ะหลอหลอกจ้ะจุ๊บพับจุ๊บพับชุบพับนี่ไง ตีลมคมกริบ เอาละ ทั้งวันฮะวันนี้มา โอเคดิเอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดนเมื่อกี้ อะไรยังไง ครั้งนี้ขอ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 สักทีนึงขอสักทีนึงดิมาทีเนี้ย มา มันจะดู The Nurse ติดเทอร์โบไปไหน จะไปไหนเคยเห็นไหม Nurse ติดเทอร์โบอ่ะมาแล้วบูน เรียบร้อย เหนื่อย มึงอ่ะ โอ้ นานๆโผล่มาที ทำเอาหอบเลยนะ หัวนี่ร้อนเลย เฮ้ย อ่ะอยู่ตรงนี้ อย่าไปไหน ตามหาลุงบิวก่อน ลุงบิวน่าจะปั่นอยู่เครื่องใกล้ๆนี่แหละนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ลุงบิว ลุงบิวมานี่ไง ฮ่า อ่ะ เอาลุงบิวไปแขวนฮะ เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันชักจะยังไงยังไงแล้ว ไอตีนี้ดิ้นหลุดฮุกสองตัวเลยเหรอ โอ้โห อ่ะลุงบิว ขึ้นไป เดี๋ยวขอไปจัดการไอ้นั่นก่อนเดี๋ยวแวะมาหา ไป จวดยาวไป กำนานๆเลยนี่อ่ะขอให้ยาวสุด ยาวสุดหัวใจน่าจะอยู่เครื่องนี้แหละมันน่าจะไปไหนนั่นไงนั่นไงนั่นไง มันฮิวนะมันฮิวตัวเองจนจนหายอ่ะ มา นี่ไงนี่ไงมันไม่เหมือนครั้งก่อนแล้วนะมันไม่เหมือนครั้งก่อนแล้วนะนี่เอาจริงแล้วนะที่จริงก็เอาจริงตั้งนานแล้วแหละ <laughs> ไป มาดิ มาดิข้ามมา เอ้าพับไม้ เดี๋ยวก่อนนะเราเดินเร็วนะเราเดินเร็วนะจวดแล้วนะติดเทอร์โบมาแล้วติดเทอร์โบมาแล้วเทอร์โบแล้วปุ๊บเอ้าเข้าตู้ อะไรวะ stun เหรอไม่หรือว่าจะแทงหลัง มีแทงหลังเหรอ เอาแทงมาแทงมา แทงมาอืม ไม่โดนว่ะ อ้าวนึกว่าจะมีแทงหลัง แทงปั๊บนะ ได้วิ่งกันอีกอะ ยาว มาโอ้โห เกมนี้ สุดยอดมากฮะ The Nurse เออนี่นะฮะ The Nurse สายเดินตีของผมนะครับ การ blink มันลำบากอย่างที่เห็นนะฮะ อาจจะ blink ได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับ ความลำบากของการเล่น The Nurse ถ้าใครไม่ได้ลองเล่นดูก็ไม่รู้นะครับ นะ ต้องฝึกจนช่ำจริงๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะเล่นสนุกอยู่นะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราได้กี่แต้มนะครับ ไป ได้ สองหมื่นสามพัน นะครับ ก็ถือว่า ก็เยอะอยู่นะ <laughs> เออ นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการเล่น The Nurse สายเดินตีของเราในวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม